สวัสดีค่ะคุณคร
อ้าวณัฐพรเชิญนั่งก่อนค่ะ
ู
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้มีอะไรมาให้ครูช่วยหรือเปล่าครูชื่อชไมพร รมสมบุตรนะครูเป็นครูแนะแนวประจำห้องแนะแนวนี้
พอดีว่าหนูมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยอะค่ะคือทางบ้านหนูแบบเขาไม่มีกำลังส่งหนูเรียนแล้วตอนนี้แล้วแบบก็มีภาระที่บ้านแบบ มีน้องคนเล็ก แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่พอแล้วหนูก็ต้องเรียนด้วย หนูก็เลยมีความคิดว่าหนูว่าจะลาออกไปหางานทำอะค่ะ
อืม ครูว่านะ ตอนนี้ณัฐพรคือกำลังสับสนอยู่ใช่ไหมว่าหนูจะเลือกระหว่างการเรียนหรือว่าทำงานดีในความรู้สึกตอนนี้หนูอยากเรียนอยู่ไหมคะ
หนูก็อยากเรียนเพื่อที่จะให้ตัวเอง แบบว่ามีความรู้อะค่ะแต่ว่า ทางบ้านเรามีปัญหาเราก็เลยขาด เงินนะคะ
ครูว่าเอาอย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวณัฐพร ลองหางานตอนเย็นทำดีไหมหมายความว่างานแบบว่าถ้าเกิดว่าหยุดเลิกจากเรียนไปณัฐพรก็ค่อยไปทำงานในช่วงเย็นอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าหนูก็แบบมีน้องคนเล็กอย่างเงี้ยค่ะตอนเย็นก็น่าจะต้องแบบได้ดูน้องมันเวลามันไม่ค่อยตรงกันเงี้ยค่ะ
เวลาไม่ค่อยตรงกัน แล้วที่บ้านล่ะคะหนูลองปรึกษาผู้ปกครองดูหรือยัง
ยังไม่ได้ลองคุยจริงจังเลยค่ะเพราะว่าแบบแม่พ่อกับแม่ก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
ครูคิดว่าหนูลองปรึกษาผู้ปกครองดูก่อนไหมว่าเขาจะมีทางออกอะไรช่วยเหลือหนูหรือเปล่าหรือว่า ถ้ามันยังไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกที
งั้นหนูค่อยเข้ามาหาคุณครูอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ